สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับ USB Dual นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวนะครับที่สามารถชาร์จนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลได้นะครับ ก็เวลาเรามีมือถือใช่ไหมจ๊ะเราก็จะมีช่อง Type C ใช้ใช้เดียวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานหลายอย่างพร้อมกันเราไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้เสียบไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราใช้งาน สอง อย่างได้ครับ นั่นก็คือในส่วนนะจ๊ะที่เราสามารถนะครับชาร์จไฟได้จ้ะตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับเห็นไหมครับช่องไฟนะจ๊ะดูไฟ และช่องนี้นะครับก็คือช่องในการส่งถ่ายข้อมูลนะครับ ก็เวลาให้เราใช้อุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ไฟสูงๆอ่ะอย่างเช่นเวลาที่พี่อันใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมจ๊ะไมค์บันทึกเสียงตัวนี้นะครับ เสียบ USB type C นะครับเข้ามือถือได้ บางทีมันกินไฟมากเกินไปนะครับ แล้วก็ บางทีอ่ะมันก็ต้องการไฟเยอะไง ดังนั้นเนี่ยเรานะครับก็จะต้องใช้วิธีการนี้ครับ นี่ อันนี้คือสายชาร์จนะครับ Type C เสียบไปปุ๊บอ่าไฟก็จะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตรงนี้นะครับ นี่จ้าของนี่ครับไมค์ตัวนี้นะครับ ช่องนี้เสียบเข้าช่องนี้นะครับ มันก็จะทำให้นะครับไมค์ของเรานะครับ ได้ไฟอยู่อย่างตลอดเวลานะครับ เพราะบางทีเนี่ยไฟบางทีของมือถือเนี่ยบางครั้งไม่พอนะครับ รวมถึงนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้กับไมค์ใช่ไหมบางทีอ่ะเฮ้ยเราก็เอาอุปกรณ์ไง เวลาที่จะไปต่อกับคอมใช่ไหมครับ Type C แบบเชื่อมกับต่อกับคอมได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เสียบนะครับ ให้สามารถไฟชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับถึง สิบ จิกนะครับในเรื่องของความเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ สามจุดสอง นะครับ ก็ให้ความเร็วแบบ สิบ จิกนะครับ ก็โอเคถือว่าใช้ดีนะครับ ก็ใช้คุ้มค่า รวมถึงนะครับ ใครยัง นะครับที่ฟังเพลงผ่านจากหูฟังที่เป็น Type C นะครับ ก็สามารถใช้ Type C ตรงนี้นะครับ หูฟังนะครับออกได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่หูฟังแบบ สามจุดห้า นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Type C นะครับ เพราะว่ามันเป็น Type C สองข้างนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับของตัวนี้นะจ๊ะ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปในแบบนี้นะครับ อ่า ใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ